ชีวิตการค้าแข้งของพอกวยตินได้เริ่มต้นขึ้นครับ แต่ Jaapko Nuvic ของเราก็ยังไม่ได้จบลงไปนะ ก็ยังเหลือภารกิจอีกหลายภารกิจเลยสำหรับเจ้าหนู Jaapko Nuvic ขั้นแรกคือการพาเชลซีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้ครับ และก็ยังมีลุ้นอีก 3 รายการเลยนะ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA ครับแล้วก็คาราบาวครับ และใน part นี้ครับ นัดแรกต้องตัดแต้มกับทีมอันดับที่ 3 อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผม หลังจากนั้นจะเป็นฟุตบอลถ้วย 2 รายการนะครับ คือ FA ครับครับผมกับมิดเดิลสโบแล้วก็เจอกับ <laughs> โอ้โหสเปอร์อีกแล้ว รอบนี้เป็นนัดที่ 2 ของคาราบาวครับนะ นัดแรกเสมอกันมา 1-1
I've got blue souls, 'cause I'm way gone, trying to find my way back home. Count my boons as the desert comes through. I'm gonna turn all of my stones. Rock bottom.
3 แต้มเท่านั้นครับ เพื่อรักษาระยะห่างต่อไป โค้ชต้องการเรตติ้งจากเรา 7.5 นะครับผม เอาบอลกลับมาครอง 2 ครั้ง แล้วก็ tackle สำเร็จ 2 ครั้ง line up ของสเปอร์ครับ ระบบ 5-2-3 เหมือนเดิม เกมรับเกมนี้หลัง 5 กลางมีบิสซูมากับ โอ้โหมิโคลินซาวิดแล้ว <laughs> ตำแหน่ง ให้เคนเล่นกับปาโตนี่ก็ได้ เดี๋ยวผมหาตัวฟรีเอง เดินกลางกลางเดินกลางเดิน โอเคเพื่อน เฮ้ย เราได้ซัดก่อนเลย <laughs> บอลเล่นสั้น เดินเลยเพื่อน เดินเลยเดินเลยเดินเลย ชิด ชิดได้อยู่ นูวิดยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้าย ระวังครับระวังจังหวะดึงแล้วสอนไม่ล้ำ แล้วนูวิดมาบล็อกแล้วโอ้โหลดขา โอ้โหดูจังหวะมาครับ ไม่ล้ำเพราะเรากับปาสโตนี่ไม่ได้ดันครับผมแล้วดูจังหวะซัดด้วยซ้าย นูวิด โอ้โหลดขาไปนิดเดียว เอาวานลงแทนลิเจมครับลิเจมเจ็บ3 เดือนเต็มๆแล้วยังไง โอซิเมนโอซิเมนสุดเส้นสุดเส้นครับโอซิเมนแล้วยกย้อนกลับมาแล้วโอ้โหนิ่มๆเลย ยัดมาที่เฮนรี่เคนครับ บัตโตนี่เอาหน่อย เช็ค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  แล้วโอ้โห ตรงกลางไม่เข้าเลยอ่ะ เนี่ยดูตรงกลางดิยืนดูครับผมให้บัตโตนี่เข้าแล้วช่องตรงนั้นโอ้โหแล้วเขาเบิ้ลต่อด้วยนะ เอาหน่อยไว้1ประตูก่อนครึ่งแรก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆพวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองช่องอุ้ยโอเคไม่ล้ำนูมาเอง นูมาเองแล้วนูที่บอลสวยจัดจัดโอ้โห จับตรงกลางสวยมากซีเอ็ก แล้วโอซิมเพนสายสุดสายสุดเติมไม่ครับเป็นภูริสิทธิ์แล้วสวยเลยนั่นแหละแล้วนี่ไง มาดีแล้วครับเนี่ยได้ซัดขวาข้างถนัด มาที่ลอเรนเต้แล้วคอร์สไหมยังครับลอเรนเต้ออกมาเล่นด้านข้างตัวในขยับแล้วตัวในขยับแล้ว ยังโอเคเตะมุมโอ้โหแล้วโทษบาดเจ็บนาทีสุดท้ายพอดีโอ้โหได้แฮนด์บอลครับโอ้โหทายกลายเป็นว่ากูไม่ได้ขึ้นเลยแล้วมาแล้วนูวิด สวย รอแล้วโอ้โห ถ้ามันเป็นเตะมุมผมจะได้ขึ้นอัตโนมัติไงแต่พอเป็นฟรีคิกแม่งโอ้ย นี่ไงนูวิดโอ้โห โอ้สไลด์อย่างสวยแต่ไม่โดน ไม่โดนบอลเลยเหี้ยเข้าเต็มคนเลยกู ดูภาพช้าวิ่งมาแล้วใส่เลยครับผมโอ้โหดีว่ามันผ่านหน้า เพิ่งผ่านมาแค่2 นาทีของครึ่งหลัง อัดหลัง3มาแล้วโอ้โหล้ำจัน โอเคโอ้ยเช็คไลน์ดีแต่ overlap ดีจะจัดเลยสเปอร์ดูจังหวะนี้ดีครับว่านูวิดหลุด หยุดครับหยุดไม่ใช่หลุด โอเคไปครับหนูต้องเติม สวย เติมขึ้นมาแล้ว โอ้กลับเลย ตำแหน่งแล้วโอ้โหไม่มีใครหุบ นูวิดทันนูวิดทัน จังหวะไม่ได้โอเค สวยแล้ว แล้วเอ้าโอ้ คาร์วด สวยโอซิเมน ยังไงโอซิเมนโอ้ช้าช้ามากเขากลับหมดแล้ว สวยครับแล้วโอซิเมน มาแล้วโอ้โห1-2 นาทีที่60โอ้โหเอาจนได้ โอ้จังหวะเขาทำโอซิเมนดึงช้าเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับผมแต่สุดท้ายดูจังหวะสอดได้ซัดโล่งๆมาแล้วครับผมลาฮิมสเตอร์ลิงถูกเปลี่ยนลงสนามแทนฮาคิมซีเยก ลูกหนึ่งมันมาได้กลับมาได้เอาเตะมุมก่อนก็ได้แล้วสวยครับตัวบนไม่ได้ก็คือเดิมนั่นแหละแล้วพลิกซ้ายเข้าซ้ายไม่ บริสิทธิ์ได้อยู่ของโอซิเมนได้ครับแล้ว ไม่ได้โอ้โห มาดีป่ะเดินหน่อยเดินหน่อย ตัดไม่ได้โอ้โหเฮนรี่เคนมาเฮนรี่เคนมาบล็อกสวย เปลี่ยนทางขึ้นบ้างแล้วสวยเลยครับช่องนั่นแหละไม่ล้ำโอซิเมนโอซิเมนมาแล้วปาวานมาแล้วปาวานหลอดไม่มีใครเติม แล้วได้อยู่ครับโอซิเมนพักได้แล้ววันเล่ไม่โอ้โห แล้วนูวิดโดนเหลือง แล้วโดนเปลี่ยนออกเลยครับผมจัสโก้นูวิดเป็นทางด้านของอีบานเย็นลงแทน เกมนี้เราเล่นต่ำกว่ามาตรฐานมากครับผมได้แค่ 6.2 สกอร์จบที่ 1-2 ไปเลยว่ะโอ้โหทำอะไรเขาไม่ได้ความพึงพอใจลดมา 35 ครับหลุดไปเป็นสำรองเลยแล้วต่อไปก็อย่างที่บอกไปครับผม FA ครับรอบ 32 เตะในบ้านเหมือนเดิม ลงนาทีที่ 57 ครับผมแทนแอนเดซันโตสครับผมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางมีเวลาอยู่ในสนาม 30 นาทีกว่าๆเรตติ้งขอแค่ 6.5 นะแอสซิสต์1ลูกครับแล้วก็ส่งหรือยิงก็ได้1ลูก มาเชื่อม โอ้โหให้ใครตรงนั้นอะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วจังหวะจ่ายพลาดแล้วสวยมาก ไล่ ไล่ดิโอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วซัดติเซฟอุ้ยแล้วเติม แบบที่แบ็คเขาเติมกันแล้ว มาดิสวยเลยจัสโก้จัสโก้แล้วนี่ไง ไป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  คือเป็นเซนเตอร์ปอดเหล็กอยู่แล้วครับพอได้จังหวะเติมก็โอ้โห สุดเหมือนกันครับแล้วครั้งนี้เล่นเป็นกองกลางนี้ สวยเดินชิดเดินชิดเดินชิดเพื่อน สวยมากแล้วเอ้ย ล้ำจัน โอ้แล้วทำไมไปจ่ายพลาดอย่างนั้นล่ะ เนี่ยจังหวะมาเหมือนไม่มีอะไรครับผมตัดได้แล้วดีดโอ้โห ไม่รู้รีบไปไหนครับผมลอเรนเต้ ไปครับ box to box box to box ครับโอ้ยจำอีกแล้ว ดักไม่ได้ เข้าใกล้ตัวแม่งจะกระโดดอย่างเดียวเลย อุ้ยแล้วสวยสวยโดนพลิกโดนพลิกแล้วโอ้ สวยแล้วพลิกขึ้นบนสเตอร์ลิงเอาบอลไป แล้วจ้ำขึ้นมา หาพื้นที่แล้วสวยแล้วไปเองครับนูบิด overlap มา สวยเลยแล้วยกมาจัสโก้วันเล่แล้วตู้ ดักทางไว้ให้จ่าย แล้วโอเคนิ่มๆเลยมาดิ ไปแล้ว นูบิดเติมแล้วเติมอีกแล้วครับจัสโก้แล้ว โอ้กูจะหลวดมั้ง นะครับวิ่งให้หมด สวย เห็นแล้วเห็นแล้วจังหวะวิ่งนั่นแหละมึงเร็วกว่าอยู่แล้วเตอร์ลิงแล้วดูโอ้ ได้โอ้สวยครับผมแล้วลอนเต้คีนี่ไงแล้วมอง ไม่ลงที่ขาวะ แล้วนูบิด พามาเอง แล้วซัดเต็มโค เปิดพื้นที่อย่างนี้ด้วยไม่มีใครเข้าครับแล้วเป็นขวาของจาสโกนู วิด ดูบอลพุ่ง แล้วเสียบเลย นี่ขนาด stat เซนเตอร์นะ แล้วถ้าซีรีส์กองกลางจะเป็นยังไง กูเล่นกลางอย่างนี้นะกูบอกเลยทีมเป็นแชมป์นานแล้ว โอ๊ยได้ ไปนี่ไงอ้ายล็อกคนละคนแล้วนูบิดได้ มันไม่ให้ผมแน่นอนโอเค ได้ไงแล้ว มาดิ มาดิตกไปอู้ไม่ตกส้นมา สวย เห็น ให้แล้วขยับ ไม่ล้ำทำโคตรดี ขยับผมมาเล่นกลางเลยได้ไหมและจบเกมครับผม4-1ครับลงมาเป็นสำรองกดคนเดียว2ประตูเรตติ้งเกมนี้ได้ 7.9 เองนะยิงไป2ประตูไม่ได้ assist ครับผมจ่ายสำเร็จ7ครั้งวิ่งไป 7.0 กิโลความพึงพอใจบวกขึ้นมา15ครับแต่ยังไม่ได้กลับมาเป็นตัวจริง แต่เกมนี้ผลงานดีที่ไม่ผ่านมีเพียงแค่การ assist นะครับทำไม่ได้พยายามอยู่มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมพยายามแทงให้เตอร์ลิงอยู่อะแต่มันไม่ได้จริงๆครับ สำรองอย่างนี้เวลาพักก็แทบไม่มี training ได้ปะ ได้ครับผม training แบบ quick sim เอาแล้วกลับมาเป็นตัวจริงครับ ดวลสเปอร์อีกครั้งครับเกมแรกเสมอกันมา1-1และในลีกล่าสุดแพ้ไปด้วยสกอร์2-1ครับผมอย่างน้อยเกมนี้ต้องล้างตาให้ได้ครับเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปของคาราบาวครับเรตติ้งเขาต้องการจากเรา 7.5 นะครับผมทีมห้ามแพ้ และสุดท้ายเป็นผ่านบอลสำเร็จ 75% เช็ค line up ของเรากันหน่อยครับ 4-3-3 ที่เป็นตัวจริงเหมือนเดิมครับผมมีเปลี่ยนฝั่งซ้ายครับตอนนี้ใช้เป็นเบนชิเวลแล้วก็ตัวรุกเป็นกองเต้ ส่วนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ บอลลีกแพ้แต่ก็ยังห่างพอสมควรครับ แล้วอู้ย แดงเลย <laughs> red card สถิติครับผมโอ้โหแค่1 วิ แล้วดูมันเข้าเปิดปุ่ม2เท้าเลยโอ้สเปอร์เปลี่ยนตัวไวเลยครับถอดซอนฮึงมินแล้วส่งเอาชาฮานุคูลงไปครับผม มาถึงก็ขึ้นมาแล้วสเตอร์ลิงซัดก่อนเลยแล้วได้ครับแล้ว ล้ำหน้าหูย บิซูมา ชานุคู แล้วเฮลิเคนอุ้ยทัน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  แล้วลุยบอก
Harry Maguire.
แล้วโอเคสวยอุ้ย สวยช่องเปิดแล้วช่องเปิดแล้วสเตอร์ลิงสวนเลยสวนเลย ตัวผู้เล่นเหนือกว่าแต่สวนไม่ได้ครับโอ้โหหลังยืนแน่น ไป ตามช่อง โอเทเมนสวยตามช่องอีกทีนั่นแหละแล้วอีกทีแล้วนี่ซะเซยตามตามตามแล้วไม่ได้ เหนือกว่าเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัด ระวังกูว่าแล้ว ถอยไปถอยไปเวงเวง นี่ไงโอ้โหดูความแข็งแกร่ง สวยครับค่อยๆตามช่องตามช่อง ของเต้ของเต้ออกที่ได้อยู่ ยังแล้วซัดเรียบร้อย <laughs> คิเตียนโพลิสิต1-0เก็บแม่งให้ได้ครบต้นทบดอกดิแล้วดูต่อส้นคืนก่อนด้วยนะแล้วคืนกลับมาอีกทีครับผมหลังเหม่อเนี่ยซัดเสียบเสาแรก เหนือกว่าครับเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดหลังห้าก็รับไปดิแล้วสวยมากสเตอร์ลิง ขอได้ไหม ไม่ครับยังยกมา นี่ไงแล้วหวดอีกที่2-0ผ่านแค่5 นาทีครับผมโอ้โห จังหวะมาของสเตอร์ลิงมาดีครับแล้วดูหม่งเชสครับก่อนที่จะ volley โล่งๆเลย แล้วมาแล้วครับมาแล้วขึ้นสุดบิสุมา เอา โทษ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  กูก็นึกว่ากูเป็นบาสโตนี่ ตัวฟรีทั้งนั้นแล้วสวยนี่ไง ได้เพื่อนได้ค่อยๆค่อยๆเดินชิดเดินชิดเดินชิดนั่นแหละจะทบเวลามาเจ็บแล้วจะครบแล้วจะครบแล้ว ไม่คอสโอ้ไม่คอสนี้ก็นิ่มเลยสวยครับผมไปจบครึ่งแรกไปเลย เรียบร้อยโอเค2-0ครับผมจากคริสเตียนพูลิสิตห่างกันเพียงแค่5นาทีครึ่งแรกได้ 6.5 เรตติ้งครับผมทีมชนะแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 100% เต็มเปอร์เซ็นต์ครองบอลสเปอร์เยอะกว่าโอกาสจบเรา6เขา3พูลิสิต 2-1 พูลิสิตเอาตัวแล้วอย่างนี้โดนนะโดนนะโดนนะบอกเลยพูลิสิตโยกดึงดึงรอดึงรอดึงรอแล้วคืนสวยลอเรนเต้ย้ำตัวเดิมนั่นแหละโอ้โหดีจัดยังไงยัดมาโอซิเมนจับแล้วไม่มีพื้นที่ให้ยิงขึ้นได้ขึ้นได้โอ้โหพื้นที่มันเยอะมากแล้วโอซิเมน เล่นที่ลอเรนเต้ครับลอเรนเต้โยกออกซ้ายโคตรสวยแล้วยังไงสเตอร์ลิงโยกโยกแล้วซัดนิ่มนิ่ม มัน skill ว่ะ เข้าในหน่อยแล้วโอ้โหเห็นไหมแล้วหลุดเลยหลุดเลยปัสตัวนี้มาได้แล้ว โอเคโอ้โห แล้วเติมผมมาแทนทำไมคุณคุยระยะไม่เข้าไปข้างในอ่ะ เปิดซ้ายซ้ายอย่างนี้เคลียร์ได้ แล้วโอ้โห แล้วดาโลเพิ่งลงสนามมาด้วย ตอนยังไงอ่ะเหมือนเบียดจะได้เลยด้วยเนี่ยดูจังหวะเบียดดูดีกว่าครับแต่โอ้โหเจอแขนค้ำเอาแล้วครับตอนนี้10คนเริ่มมีหือมีอือแล้ว
Harry Maguire.
โอ้ยผมเกลียดการเข้าใกล้แล้วนี่ไงโอเคสวยเอาแม่งล้มเลยภูริสิทธิ์สวยครับนั่นแหละช่องอู้ขึ้นหลังทำไมแล้วโยกออกซ้ายได้อยู่ตัวกลางเห็นไหมนั่นแหละแล้วซัดสเตอร์ลิงไม่ครับแล้วโอซิมเฮน ของบอลนั่นแหละ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งมานี่สวยแล้วนูวิด เปลี่ยนแกนออกซ้ายไปเลยโอเคทวงหน่อย ไม่ได้ก็คืน ดูช่องดูช่องโอเคเฮ้ยระวังระวังต้องเดินต้องเดินต้องเดินเดิน สวยมากของเต้สวยมากทดครบแล้วจานจบเลยโอเคโอ้โห2-1ครับผม โอ้แล้วได้ประตูตั้งแต่ครึ่งแรกหลังจากนั้นครึ่งหลังทำอะไรเขาไม่ได้แล้วก็นี่ครับคู่หูคนใหม่ครับปาสโตนี่ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะดีกว่ากูเยอะเลยอะ เรตติ้งได้ 7.6 นะครับผมวิ่งทั่วสนามเปอร์เซ็นต์ของบอลสู้เขาไม่ได้เลยว่ะผมหัวใจเพิ่มขึ้นมา25ครับโอ้โหกลับมาเป็นตัวหลักอีกครั้งแล้วต่อไปรอบชิงยังไม่รู้ผลนะครับผมคู่ต่อสู้ของเราเกมแรกฟูลแลมชนะมา 1-2 เกมที่2ลิเวอร์พูลกับฟูลแลมยังไม่เตะอย่างน้อยก็มีเข้าชิงละ1ถ้วยครับผมแค่ว่าจะได้แชมป์หรือจะรองแชมป์แค่นั้นเองแล้วก็นี่ครับผมยังลังอันดับที่1อยู่นะครับผมมี52คะแนนจาก23เกมห่างจากแมนซิตี้อยู่49 50 51 52 4คะแนนครับผม <laughs> ต้องมานั่งนับอีกแล้ว ส่วนสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนู Jaapko Nuvic ครับซีรีส์นี้ใกล้จะจบลงเต็มทีแล้วนะครับผมส่วนซีรีส์ใหม่อย่างเจ้าหนูพอกวยตินก็เพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ฝากติดตามทั้ง2ซีรีส์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ